นี่ครับ ตอนนี้ อยู่วังมะนาวแล้วครับตอนนี้ที่สามสี่สิบนะครับอยู่วังมะนาวแล้ว รู้สึกหวงแล้วครับ ก็ขับรถมาตั้งแต่ กี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ ห้าทุ่มตั้งแต่ทับสะแกมา รู้สึกหวงก็เดิน ออกมายืดเส้นยืดสายนะครับหวง ครับ ออกมายืดเส้นยืดสายมั่งเก็บแขนเก็บขา บริหารร่างกาย ครับผม กินกาแฟแล้วกินกาแฟอ่า ลงมาเยี่ยวก็ยืดเส้นยืดสายมั่งครับ ผ่อนคลายกิริยาบถนะครับ เรา หนัง หนังตลอดเวลาปวดแขนปวดขาปวดเอวนะครับ ครับผมครับเพื่อนๆ ที่ขับรถมีอาชีพเป็นขับรถนะครับก็ฝากเรื่องดูแลอาหารการกินนิดครับ พอเรา หนังเยอะนะครับ อ่า มัน โรคจะทำมาได้นะครับถ้ากินพวก อาหารที่ย่อยยากนะครับ อาหารที่ย่อยยาก ก็กินอาหารที่ย่อยๆหายเช่นปลาครับหมูนะครับนะ ไก่แต่เนื้อวัวเนื้อวัวนี่ย่อยยากนะครับเนื้อวัว คือกินได้ กินได้แต่อย่ากินให้บ่อยแรงนะครับอย่ากินให้บ่อยนะครับรถรัดสีดวงตามาแน่นอนนะครับยิ่งกับรถเพราะว่านั่งนานครับ ครับผมเพราะฉะนั้นก็ เออกินปลามากๆนะครับมันจะย่อยง่าย ถ่ายง่ายครับและจะไม่เป็นโรครัดสีดวงนะครับครับผม ครับตอนนี้อยู่ อ่าตอนนี้อยู่วังมะนาวครับ ตีสามสี่สิบนะครับอยู่วังมะนาวนะครับ ลงมายืดเส้นยืดสายนะครับมีเพื่อนๆขับรถบรรทุกไล่กัน นะครับนะครับได้คุยกับทีมงานหามซ้ายกันเมื่อคืนนะครับแต่ว่า เออไม่ได้เจอกันครับเดี๋ยวสักวันคงได้เจอข้อซาติเกอร์ที่มาหามซ้ายนะครับครับผม ครับ ออกผ่อนผ่อนคลายกิริยาบถนะครับยืดเส้นยืดสายครับตอนนี้อยู่ปั๊มบางจากวังมะนาวนะครับปั๊มบางจากวังมะนาวครับ อืม ใครที่ขับรถรู้สึกหวงก็ลงมาครับยืดเส้นยืดสายมั่งนะครับหวงนะครับหลังหน้าหลังตาแต่จะไปต่อได้นะครับ ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าหวงนะครับนอนได้ครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีเท่านั้นถ้าเกินชั่วโมงก็จงนอนต่อไปเลยเพราะว่าสมองเราจำ จำว่านอนแล้วนะครับ ให้เรานอนต่อไปเลยนะครับผม แต่ถ้าสมมติว่าเรานอนสักสี่สิบห้านาทีตื่นมานี่สามารถขับต่อไปสักร้อยหรือว่าสองร้อยโลได้นะครับ เพราะว่าสมองยังไม่ได้จำ ว่าเรานอนที่นะครับ ครับผมฝากกดติดตามนะครับกดหัวใจกดคอมเมนต์ครับ ของผมกันนะครับอ่า อย่าลืมนะครับอย่าลืมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกหัวใจขอบคุณการติดตามของคุณมีข่าวสมาคมเสมอครับผม สวัสดีครับ
กับพายุไม่ว่าลูกไหน มาเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวและสู้อยู่ทุกเวลาสง่าผ่าเผยไม่ว่าที่ไหน มาเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวกลับวิ่งฝ่าเข้าเผชิญกับพายุไม่ว่าลูกไหน มาเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวและสู้อยู่ทุกเวลาสง่าผ่าเผยไม่ว่าไปถึงที่ใด